อนุมัติแล้วค่ะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 และเงินส่วนต่างประกันราคาข้าวปี 2565 โดยรัฐบาลประกาศว่าโอนงวดแรกวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะ พาณิชย์จะจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวในปี 65 นี้ และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.จะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะที่ลงทะเบียนไว้ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 แล้วก็เงินส่วนต่างประกันราคาข้าวนะคะ โดยเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะคะ ตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยกรอกเลขที่บัตรประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วกดค้นหา ระบบก็จะแจ้งรายละเอียดบัญชีและจำนวนเงิน แล้วก็โครงการที่เราลงทะเบียนไว้ขึ้นมาค่ะ สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 นะคะ จะจ่ายทั้งหมด 33 งวดนะคะ โดยงวดแรกนะคะ เริ่มโอนวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 งวดที่ 2 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะคะ และงวดที่ 3 วันที่ 6 ธันวาคม 2565 งวดที่ 4 วันที่ 13 ธันวาคม 2565 และโอนต่องวดต่อๆไปจนครบ 33 งวดค่ะ สำหรับต่อไปนะคะ ก็จะลงวิธีเช็คผลการลงทะเบียนว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ให้ชมกันนะคะ อยากฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ เพื่อรับข่าวสารและข้อมูลใหม่ๆได้ก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คสิทธิ์กันนะคะ ว่าใครจะได้รับเงินตรงนี้บ้างนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ จากนั้นจะขึ้นมาที่หน้าแบบนี้นะคะ ให้เราพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักลงไปในช่องว่าง จากนั้นกดค้นหาค่ะ หลังจากที่เราค้นหาแล้วก็จะมาที่หน้าแบบนี้นะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดโครงการที่เราลงทะเบียนไว้ แล้วก็สาขาของธนาคารธกส.นะคะ แล้วก็วันที่โอนเงินค่ะ แล้วก็สถานะสำเร็จนะคะ สำหรับใครที่เช็คแล้วนะคะ ไม่ขึ้นนะคะของปี 65 นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รับการโอนเงินเข้าก็คือเขายังไม่ได้โอนเงินนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่เช็คก็คือเช็คผ่านแอป ฟาร์มบุค นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเช็คผ่านแอป ฟาร์มบุค กันค่ะ แอป ฟาร์มบุค ก็คือแอปตัวนี้นะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป ฟาร์มบุค ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ จะเขียนว่าสมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัลนะคะ จากนั้นให้เราพิมพ์หมายเลขนะคะ รหัสทะเบียนเกษตรกร ลงไปตรงนี้นะคะ หมายเลขรหัสทะเบียนเกษตรกรเอามาจากไหนนะคะ ก็เอามาจากสมุดเล่มสีเขียวของเรานั่นเอง ก็คือเล่มนี้นะคะ ให้เราเปิดไปหน้าแรกนะคะ จะมีหมายเลขรหัสทะเบียนเกษตรกรอยู่ให้เรานำหมายเลขนั้นมาพิมพ์ในช่องว่างช่องบนนะคะ ส่วนช่องที่ 2 เป็นรหัสผ่านนะคะ ให้เราพิมพ์หมายเลขทะเบียนเกษตรกร หมายเลขเดียวกันนี้นะคะ ใส่ลงไปในช่องที่ 2 ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะคะเมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ก็จะโชว์มาที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อเกษตรกรผู้ลงทะเบียนไว้มาแบบนี้นะคะ อำเภอและก็จังหวัดค่ะ แล้วก็รายละเอียดที่เราลงทะเบียนโครงการต่างๆ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราติ๊กตรงติดตามผลให้ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ เลือกตรงผลการลงทะเบียนนะคะ แล้วก็จะเด้งมาที่หน้านี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนของเราทั้งหมดนะคะ ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ตรงนี้ขึ้นว่าผ่านแล้วนะคะ เราก็รอเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยค่ะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่เช็คแล้วขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าผ่านมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ มาฝากทุกๆคนตลอดเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ